ถ้าหวยออกนะ ถูกหวย
มันมีรูท่อน้ำนั่นแหละค่ะ
ป๊าป๊าจะติดแอร์ให้ <laughs> เรามีดาราคนใหม่นะคะ นั่นคือลัคกี้ที่เลียไมค์แล้วเรียบร้อย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเฟิร์น
และน้องหมาผมนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องหมาใครเอ่ย หนูแนะนำตัวเองก่อนค่อยแนะนำน้องหมาสิลูก
ฟูจิ
น้องฟูจิ
หมา
และคนนี้ใคร
หมาน่ารักของผม
คนนี้ชื่ออะไร
ลักกี้
น้องลัคกี้ วันนี้เป็นวันพิเศษ
คนพูดเลย
เพราะว่ามีบ้านน้องลัคกี้มาส่ง ดูสิ เรามีสมาชิกสี่ขากี่ตัวลูก
สอง
สอง มีลัคกี้วินนี่ ใช่ไหมคะ และสมาชิกอีกคนหนึ่งของเราก็คือใครคะคนสวย
วินนี
วิน่ นี่หันไปหากล้องก่อน ดมเข้าไปค่ะ สมาชิกคนสวยของเราก็คือน้องวินนี่ ทั้งสองตัวเป็นปอมเมอเรเนียนนะคะ น้องลัคกี้นี่สี่ขวบแล้ว แต่วินนี่เพิ่งจะสองขวบ ตอนเล็กๆก็ขนยังไม่เยอะค่ะ แต่พอพ้นสามปีมาแล้วเห็นไหม ผมก็หล่อนะคะ วินนี่สวยไหมคะ วันนี้เรามีงานขึ้นบ้านใหม่ของเด็กๆทั้งสองคน อ๋อ นี่ตะกร้าประจำน้องวินนี่นะคะ วินนี่จะแบบตอนเย็นก็ต้องพาปั่นจักรยาน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาประกอบกัน แล้วประกอบเสร็จบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน ไปดูบ้านลัคกี้กันนะ เราทิ้งบ้านไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านใหม่ของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง ไปกันฟูจิ สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนโผล่ออกมา สวัสดีครับ ทางลัดของน้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกัน บ้านน้องหมาเนี่ยทาสีข้างในด้วย กลัวว่าลัคกี้วินนี่เป็นน้องปอมเนาะเขาจมูกสั้นนะคะเขาจะระคายเคืองกลิ่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆเข้าบ้านจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนไปกัน เดี๋ยวดูซิว่าชอบไหม สีแม่เป็นคนเลือกเองอะ ไปดูซิชอบบ้านหรือเปล่า มา
มาเร็ว ถูกใจหรือเปล่าถูกใจเอาวิ่งรอบเลยอะสำรวจดูสิ
คือ เราขึ้นบ้านใหม่เราก็ต้องแต่งตัวใหม่เห็นไหมลัคกี้ไปได้เฟอร์ขนมาใหม่หล่อมาก อย่างกับลูกแกะวาย เขาเรียกอะไรนะ รู้งานเห็นของกินแล้วเปลี่ยนใจทันที เมื่อกี้รักแม่ ตอนนี้ ตอนนี้รักฟูจิ อ่ะนั่งนั่งใครไม่นั่งไม่ได้กิน ให้น้องหมอบก่อนหมอบ
ไม่ใช่ก็
เก่งมากแอ
ไม่ได้กินเลย <laughs> วินนี่วินนี่
ไม่กิน อ่ะลัคกี้นั่งแล้วน่ะ
อีกขนมหนึ่ง
มันชิ้นใหญ่อ่ะลูก เป็นไรลูก น้องจะอัดเสียงเหรอ ขอบคุณค่ะ เรามีดาราคนใหม่นะคะ นั่นคือลัคกี้ที่เลียไมค์แล้วเรียบร้อย ความจริงก็คือว่าเด็กไม่ได้แพ้ขนหมา ภูมิแพ้ไม่ได้แพ้ขนหมา แต่แพ้แบคทีเรียที่อยู่ในขนของหมาและแมว ถ้าเราทำความสะอาดน้องบ่อย ก็ไม่แพ้แล้ว จริงไหม ชนะหรือยังตอนนี้
ยังไม่รู้
งั้นเดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้าไปพักผ่อนในบ้านแล้วนะคะ คุณแม่ติดตามนะคะว่าคลิปหน้าน้องฟูจิกับแม่เฟิร์นเนี่ยจะมีอะไรสนุกสนุกช่วงกักตัวเก็บตัวอยู่บ้านให้กิจกรรมที่บ้านไม่น่าเบื่ออีกต่อไปลัคกี้บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายลัคกี้บอกว่าไม่แม่หนูหิวแล้วเอาบ๊ายบายก่อนวินนี่บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายเร็ว
เมื่อกี้วินนี่ไว้ว่าไปแล้ว
อ๋อลินนี่บ๊ายบายไปแล้ววินนี่บอกปล่อยหนูปล่อยหนู เข้าบ้านกันแล้วนะบ๊ายบายก่อนลัคกี้ลัคกี้บอกไม่ครับ